สวัสดีครับ พบกับผม SkyBeam เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับ 5 อันดับปืนกลมือที่ดีที่สุดในโลกกันนะครับ ปืนกลมือ submachine gun จัดเป็นปืนอีกหนึ่งประเภทที่ได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน เนื่องจากการรบสมัยใหม่ เป็นการรบกันในเมืองเกือบทั้งนั้น การรบในเมือง พื้นที่ซอกซอยเยอะ ปืนน้ำหนักเบา มันจะมีผลอย่างมาก ยิ่งเบา ยิ่งกระทัดรัด ก็จะทำให้สามารถยกเล็งยิงได้ไวกว่า เอาล่ะครับ มีปืนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย อันดับที่ 5 FN P90 FN Project 1990 PDWS มันเป็นปืนกลมือ ขนาดกระทัดรัดที่ออกแบบและผลิตโดย FN Herstal แห่งเบลเยียม โดยในการออกแบบนั้นทาง FN พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของทางนาโต้ที่ต้องการหาปืนกลมือมาประจำการแทนปืนกลมือหลายๆรุ่นที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร Parabellum เจ้า P90 ถูกออกแบบขึ้นมาให้เป็นปืนกลมือที่มีขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลัง และมันยังเป็นอีกหนึ่งปืนกลมือที่ยังคงถูกใช้งานในหน่วยรบพิเศษมากมายทั่วทุกมุมโลก รวมไปถึงกองทัพไทยก็ยังพบเห็นมันได้เช่นกัน มันเป็นปืนกลมือที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 5.7x28 มิลลิเมตร FN ซึ่งเป็นกระสุนที่ออกแบบขึ้นมาจากทางค่าย FN เอง มันมีน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 2.6 กิโลกรัม ซึ่งน้อยมากๆ ทำให้สามารถยกเล็งยิงได้อย่างรวดเร็ว อัตราการลั่นกระสุน 850 ถึง 1,100 นัดต่อนาที แมกกาซีนบรรจุกระสุนได้ 50 นัด มันจึงกลายมาเป็นปืนกลมือที่มีประสิทธิภาพอย่างมากในการบุกจู่โจมระยะประชิด หรือเขตในเมือง หากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านไหน อยากทราบประวัติเต็มๆ ผมได้จัดทำคลิปไว้แล้วนะครับ อันดับที่ 4 อูซี่ อูซี่มันเป็นปืนกลมือจากประเทศอิสราเอล มีระบบปฏิบัติการแบบ blowback มันเป็นปืนกลมือที่มีจุดเด่นก็คือ ความเล็กกระทัดรัดของมัน จนทำให้หลายต่อหลายคนเห็นมันเป็นปืนพกกล และเรียกกันติดปากว่า Machine Pistol เจ้าอูซี่มันจัดเป็นหนึ่งในปืนกลมือรุ่นแรกๆ ที่นำระบบ Telescoping Bolt มาใช้กับตัวปืนรองรับแมกกาซีนแนวตั้ง และใส่แมกกาซีนเข้าไปตรง Pistol Grip เลย การออกแบบนี้ก็เพื่อให้มันมีขนาดสั้นลงไปอีก มันเป็นปืนกลมือที่มีลำกล้องยาวถึง 10 นิ้ว หรือ 250 มิลลิเมตร แถมเมื่อปรับเป็นโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือ Fully Automatic แล้ว มันจะมีอัตราการลั่นกระสุนถึง 600 นัดต่อนาที และแน่นอนว่ามันเป็นปืนกลมือ ที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตรพาราเบลลัม และก็ยังมีลำกล้องหลายขนาดให้ได้เลือกใช้งาน ซึ่งจะรองรับกระสุนแตกต่างกันออกไปก็คือ 9x19 มิลลิเมตรพาราเบลลัม .22 LR .45 ACP .41 AE และ 9x21 มิลลิเมตร IMI หากใครอยากทราบประวัติเพิ่มเติม ผมก็ได้จัดทำคลิปไว้แล้วเช่นกันนะครับ คลิกได้เลย อันดับที่ 3 Heckler & Koch MP7 หรือชื่อภาษาเยอรมันว่า Machine Pistol 7 มันเป็นปืนกลมือที่ถูกจัดหมวดหมู่อยู่ในรูปแบบ Personal Defense Weapon Heckler & Koch MP7 มันเป็นปืนกลมือที่มีลำกล้องรองรับกระสุนขนาด 4.6 x 30 มิลลิเมตร ซึ่งกระสุนนี้ก็เป็นกระสุนจากทาง Heckler & Koch ที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อเจ้า MP7 โดยเฉพาะอีกด้วย โดยในการพัฒนาเจ้า MP7 นั้นทาง HK ได้พัฒนามันขึ้นมาพร้อมๆกับกระสุนขนาดใหม่ที่ผมได้กล่าวมาข้างต้น เพื่อตอบสนองความต้องการของทางนาโต้ในปีคริสตศักราช 1989 ด้วย ซึ่งเจ้า MP7 นี้จะเรียกว่าเป็นปืนกลมือก็ไม่ผิดนะครับ ซึ่งมันก็มีประสิทธิภาพมากถึงขั้นที่ว่าสามารถเจาะเกราะเคปลาได้เลย แถมมันยังมีประสิทธิภาพในการเจาะเกราะได้ดีกว่าปืนกลมือหลายๆรุ่นในปัจจุบันที่มีลำกล้องขนาด .45 และขนาด 9 มิลลิเมตร เจ้า MP7 ได้เริ่มขึ้นสายพานการผลิตครั้งแรกในปีคริสตศักราช 2001 และแน่นอนว่าพวกเขาออกแบบมันขึ้นมาเพื่อให้มันกลายมาเป็นคู่แข่งสำคัญของ FN P90 ที่กำลังโด่งดังด้วย เจ้า MP7 มันเป็นปืนกลมือที่ได้รับการปรับปรุงอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดตัว และรุ่นล่าสุดที่ได้รับความนิยมในหลายๆประเทศก็คือ MP7A1 และ MP7A2 และมันจะมีน้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 1.9 กิโลกรัมเท่านั้น นี่มันจะเท่าปืนพกแล้วนะครับ หากใครอยากทราบประวัติเพิ่มเติม ผมก็ได้จัดทำคลิปไว้แล้วนะครับ คลิกได้เลย อันดับที่ 2 MP5 ไม่ว่าใครก็ต้องคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้า MP5 กันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ เกม ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ก็พบเห็นมันได้เช่นกัน หรือจะในวงการเกมแนว FPS ก็พบเห็นมันเกือบจะทุกเกมณปัจจุบัน เจ้า MP5 มันเป็นปืนกลมือจากทาง Heckler & Koch อีกแล้วนะครับ มันถูกใช้งานในกองกำลังติดอาวุธ และหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายกว่า 40 ประเทศทั่วโลก มันจัดเป็นปืนกลมือที่มีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักเบาอีกหนึ่งกระบอกเลยทีเดียว แถมแรง recoil ก็ต่ำซะด้วย โดยน้ำหนักปืนเปล่าของมันจะอยู่ที่ 1.54 กิโลกรัม ซึ่งจัดได้ว่าเบามากๆ ทำให้มันมีประสิทธิภาพอย่างมากในการรบระยะประชิด มันเป็นปืนกลมือที่โด่งดังทั้งในวงการบันเทิงและชีวิตจริง มันจะมีลำกล้องหลายขนาดให้ได้เลือกใช้งาน รองรับกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตร Parabellum 10 มิลลิเมตร auto 7.62 x 25 มิลลิเมตร Tokarev .357 SIG .40 S&W หากใครอยากทราบประวัติเพิ่มเติม ผมก็ได้จัดทำคลิปไว้แล้วนะครับ คลิกได้เลย อันดับที่ 1 KRISS Vector จะเป็นปืนอื่นไปไม่ได้ ต้องเป็น KRISS Vector แน่นอน มันจะเป็นอย่างไร หากกระสุนที่มีพลังหยุดยั้งสูง และมีแรง recoil สูงอย่าง.45 ACP สามารถยิงรัวแบบกดปื๊ดเดียวหมดแมกกาซีนได้ เพราะมันมีอัตราการลั่นกระสุนที่สูงถึง 1,200 นัดต่อนาที แถมแรง recoil ก็ต่ำมากๆซะด้วย และความพิเศษของมันอีกหนึ่งประการก็คือ ระบบการทำงานของมันนั่นเอง โดยระบบการทำงานของมันจะมีชื่อว่า Super V Recoil Mitigation System มันเป็นระบบ Blowback ที่ไม่ได้ถอยหลังเป็นแนวนอน เหมือนกับปืนทั่วๆไปที่เราได้พบเจอกัน มันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยลดพลังงานจากมวลกระสุน ลดแรง recoil ที่ได้จากการยิงโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบ และยังสามารถควบคุมปืนได้ดีขึ้น คุมกลุ่มกระสุนได้ดีขึ้น โดยทั้งหมดทั้งมวลก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยิงโหมดอัตโนมัติเต็มรูปแบบที่รวดเร็ว และแม่นยำยิ่งขึ้น ลูกเลื่อนจะไม่ได้ถอยหลังเป็นเส้นตรง แต่จะถอยหลังเป็นแนวเฉียงลง ทำให้แนวถอยของลูกเลื่อนวิ่งลงเป็นแนวเฉียง จึงเกิดการหักล้างแรงระเบิดจากกระสุนปืน แรงสะบัดจึงเกิดน้อยมาก ประกอบกับมันเป็นปืนกลมือที่มีความ balance สูง และน้ำหนักของปืนที่ต่ำทำให้เวลายิงจะควบคุมปืนได้ดีขึ้น เพราะว่าแทนที่ปากลำกล้องจะสะบัดแต่กลายเป็นว่าส่วนที่สะบัดจะเป็นส่วนกลางของตัวปืนแทนทำให้แรงสะบัดจะไปอยู่ที่มือและพานท้าย มันจึงส่งผลให้เกิดการกระจายแรงออก ควบคุมปืนได้ดีขึ้น จึงทำให้ KRISS Vector สามารถยิงได้อย่างราบเรียบ มันจึงมีประสิทธิภาพอย่างมากในการรบในพื้นที่ในเมืองทำให้มันกลายมาเป็นปืนกลมือ สายจู่โจมสมัยใหม่ที่นิยมใช้กันในหลายประเทศทั่วโลก รวมไปถึงประเทศไทยก็มีใช้งานกัน และผมก็ได้จัดทำคลิปไว้แล้วนะครับ คลิกได้เลย อันดับที่ 0 Sig Sauer MPX ต่อมาก็คือ อันดับพิเศษของเรา ซึ่งเป็นปืนกลมือที่ผมชื่นชอบมากๆ อีกหนึ่งกระบอก นั่นก็คือ Sig Sauer MPX มันเป็นปืนกลมือสมัยใหม่ ที่เพิ่งเปิดตัวไม่กี่ปี ขนาดเล็กกระทัดรัดติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้อย่างครบครัน แต่ประสิทธิภาพของมันเกินขนาดเอามากๆ มันเป็นปืนกลมือที่ออกแบบขึ้นมาเพื่อการจู่โจมสมัยใหม่โดยเฉพาะอัตราการลั่นกระสุนเร็วถึง 850 นัดต่อนาที มันเป็นปืนกลมือที่หน่วยรบพิเศษ ทหาร และตำรวจมากมายหลายประเทศมีใช้งานกัน ไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทย Sig Sauer MPX มันเป็นปืนกลมือที่ได้รับการออกแบบและผลิตโดย บริษัท Sig Sauer แห่งเยอรมนี ชื่อ Sig Sauer นั้นมันเป็นชื่อที่ได้ถูกจัดตั้งขึ้นมา จากการรวมตัวการเป็นหุ้นส่วนกันของ2บริษัทยักษ์ใหญ่ผลิตอาวุธ นั่นก็คือ Schweizerische Industrie Gesellschaft หรือ SIG แห่งสวิตเซอร์แลนด์ กับบริษัท JP Sauer & Son แห่งประเทศเยอรมนี จนกลายมาเป็น Sig Sauer GmbH ในปัจจุบันนั่นเอง และก็นั่นแหละครับ ทางสองบริษัทยักษ์ใหญ่ ก็ได้นำเทคโนโลยีต่างๆของตัวเอง มารวมหัวกันหาข้อบกพร่อง ข้อดี ข้อด้อย และปรับแต่งให้มันออกมาดีที่สุด และก็กลายมาเป็น Sig Sauer MPX ที่มีน้ำหนักแค่เพียง 2.7 กิโลกรัม ขนาดกระทัดรัด ตัวปืนมีความน่าเชื่อถือที่สูง หากระสุนได้ง่าย เพราะกระสุนที่รองรับกับเจ้า MPX นั้น ก็คือกระสุนขนาด 9x19 มิลลิเมตรพาราเบลลัม ซึ่งเป็นกระสุนทั่วไปที่พบเจอกันได้ในท้องตลาดอาวุธ หากอยากทราบประวัติเพิ่มเติม ผมก็ได้จัดทำคลิปไว้แล้วเช่นกันนะครับ ครับก่อนลากันไป ผมจะขอรบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปใหม่ๆต่อไป ครับช่องเรามีประวัติปืนมากมายให้ได้รับเลือกชมกันนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ขอบคุณครับ